วันนี้เป็นต้นกล้า วันข้างหน้าเป็นต้นไม้ใหญ่ครับทุกคน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถ้าใครจะเป็นต้นไม้ใหญ่ เพราะพี่ปูเนี่ย ถ้าในปีนี้ภายในอะไรเนี่ย พี่อาจจะไม่สอบนะคะ เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่นะ เนี่ยคิดทบทวนหลายรอบแล้ว พี่อะไม่ได้อยากสอบอยู่แล้วตั้งแต่แรก แต่ว่าก็มีหลายๆคนอยากให้พี่สอบนายร้อย ที่นายร้อยอำนวยการที่จะเปิดภายใน แต่สำหรับพี่เนี่ยคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคือลูกพี่กำลังเล็กเนาะ เพิ่งอยู่อนุบาลหนึ่งอย่างเงี้ย พี่ก็ต้องไปรับไปส่งลูก ถ้าเกิดสอบติดขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีใครไปส่งลูก หรือพี่จะต้องย้ายลูกย้ายโรงเรียนเพื่อไปอยู่ที่ใหม่ มันอาจจะไม่เหมาะนะคะ พี่เคยคิดนะ พ่อพี่อะเป็นทหาร เป็นหมู่เนี่ยเหมือนกันเลย เหมือนพี่ตอนนี้เลย พี่เพิ่งมาเข้าใจพ่อ เมื่อแบบนี่แหละ ไม่ ไม่เท่าไหร่ เมื่อก่อนพี่แบบน้อยใจเนาะว่า เออ ทำไมพ่อไม่ไปสอบเป็นนายร้อยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าข้างบ้านพี่เขาก็เป็นลูกนายพันเป็นอะไรเพื่อนพี่เนี่ย ด้วยความที่พี่เรียนเก่งนะ พี่ก็จะได้เรียนห้องดีๆ สอบอะไรจะได้ดีหมดเลย แต่นั่นแหละ เพื่อนในห้องหรือใครอย่างเงี้ย เขาจะเป็นลูกนายพันกัน แต่พี่อะเป็นลูกหมู่อยู่คนเดียว จนตอนหลังกับพ่อก็เพิ่งมาเป็นจ่าตอนพี่แบบอยู่มหาลัยอะ พอพี่มาเป็นตำรวจเองเนาะ ตอนนี้ พี่ก็เพิ่งได้รู้ว่า อ๋อ ทำไมพ่อถึงไม่ ไม่ยอมสอบเลื่อน เพราะว่า การที่จะไปเป็นนายร้อย เหมือน เหมือนที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะมีการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรต่างๆเนาะ พอเราเป็นนายร้อยมันก็อาจจะไปในที่ที่เราไม่ได้อยากไปก็ได้ แล้วลูกเราจะอยู่ยังไง แม่จะยังไง เราจะ เนี่ยมันมีอะไรให้คิดหลายๆอย่างเนาะ ตอนนี้พี่ก็เลยแบบ นายร้อยตอนนี้พี่คงยังไม่พร้อมที่จะสอบ แล้วก็เข้าใจพ่อด้วยว่า เออ ว่าทำไมพ่อถึงไม่ ไม่ ไม่สอบเพื่อจะให้มัน มันดีขึ้น เพราะตอนนี้พี่ก็เริ่มคิดแล้วเหมือนกันว่า หรือจะ จะอยู่เป็นประทวนแบบนี้ไป เพื่อให้ลูกจะได้แบบ เออ เรียนที่เดิมอะ ไม่ต้องย้าย เพราะพี่อะได้เรียนอยู่ที่หาดใหญ่ตลอดเลย ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอะ จน จนจบ จนจบม.พี่ก็ยังอยู่ที่เดิม ด้วยความที่หลายๆครั้งเขาให้พ่อย้าย พ่อก็ไม่ย้าย เพื่อจะได้ไปได้ตำแหน่งใหม่ แกก็ไม่ไป แกก็อยู่เป็นหมู่จนเป็นจ่า แล้วก็เพิ่งได้นายร้อยตอนใกล้เกษียณ แนะนำหนังสือหน่อย นี่เลยค่ะ เล่มนี้ก็ได้ อันนี้พี่ปูทำเอง ติดต่อมาได้นะจ๊ะ ดี ขายของนิดนึงนะ ช่วงนี้ลูกกำลังโตนะคะ ทำงานหน่อย อันนี้ของพี่ปูเองนะคะ มีเป็นแบบ อีบุ๊กด้วยนะ อีบุ๊กก็คืออ่านใน iPad เขียนอะไรได้เลยในนั้นนะคะ อีบุ๊กเนี่ยจะเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเล่มแบบนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ แล้วก็พี่ปูก็จะให้นี่ไปด้วย เป็นดินสอ พี่ปูให้คนละแท่งนะคะ ใครที่สั่งซื้อเป็นหนังสือมานะ จะส่งไปพร้อมกับหนังสือนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เพจก็ได้เนาะ